สวัสดีครับวันนี้พบกับภูมิใจอีกแล้วครับวันนี้นะครับภูมิใจก็จะมารีวิว butter cookie ซึ่งมันมีอยู่สองยี่ห้อครับที่เหมือนกันมากสีกล่องครับก็เหมือนกันซึ่งตัวคุกกี้นะครับก็เหมือนกัน จะเป็นยี่ห้ออะไรไปดูกันเลยครับนี่ นี่เลยครับ Imperial Cookie แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ Arsenal Cookie ครับนี่คือ ถ้าดูผิวเผินนะคือเหมือนกันมากถ้าแบบ เราไม่ได้เจาะจงใช่ไหมว่าสมมติมีคนฝากซื้อคุกกี้เนี่ยเฮ้ยขอคุกกี้ในดิที่มันกล่องสีแดงแล้วถ้าเขาไม่ได้บอกชื่อยี่ห้อนะเราจะไม่รู้เลยครับว่าเขาจะให้ซื้อยี่ห้อไหนเพราะว่าสองยี่ห้อเนี่ยมันเหมือนกันแบบเหมือนกันมากๆแต่ถ้าดูดีๆนะครับหน้ากล่องจะเห็นว่านี่ครับตัว Arsenal Cookie จะเป็นทหารอังกฤษยืนอยู่หน้าบิ๊กเบนครับตัว Imperial นะครับจะเป็นทหารเดนมาร์กยืนอยู่หน้าพระราชวังอมาเรียนเบิร์กนะครับซึ่งตัว Arsenal Cookie ครับจะมีอยู่ทั้งหมดสี่รสชาติแล้วก็ตัว Imperial นะครับจะมีห้ารสชาติซึ่งจะมีรสชาติอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกครับก็คือวานิลาลิงครับนี่แบบนี้ครับเรียกว่าวานิลาลิง
Okay.
ถ้าดูจากสีครับตัวนี้นะครับเป็นของ Imperial สีนะครับจะอ่อนกว่านะครับส่วนตัว Arsenal ครับจะสีเข้มกว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันเลยครับเริ่มจากตัว Imperial ตัว Imperial นะครับจะ หอมเนยครับเดี๋ยวมาลองชิมตัว Arsenal กันเลยครับ โอเคครับตัวนี้อร่อยครับตัวนี้อร่อยของ Arsenal นะครับอร่อยสรุปได้ว่าตัว Imperial นะครับสีจะอ่อนกว่า Arsenal แต่มีความหอมของเนยครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Finish Style นี่ครับเรียกว่า Finish Style ซึ่งเอกลักษณ์ของคุกกี้สองยี่ห้อนี้ครับตัว Arsenal นะครับจะเป็นตัวที่นุ่มร่วนนะครับแล้วก็ตัว Imperial นะครับจะเป็นตัวที่กรอบแล้วก็แน่นนะครับก็เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันเลยครับเริ่มจาก Imperial รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหมือนวานิลาลิงแต่แค่มีน้ำตาล ค่อนข้างแข็งนิดนึง อืม ตัว Arsenal นะครับจะ นุ่มกว่า Imperial นะครับ Imperial จะแข็งแข็ง ก็รสชาตินะครับค่อนข้างเหมือนกันแต่ผมจะชอบทางด้านของ Arsenal มากกว่านะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อมานะครับก็คือ Pretzel นี่ครับ Pretzel คือตัวนี้เหมือนไอ Auntie Anne's นั่นแหละตัว Arsenal นะครับแต่สีเข้มกว่าอีกแล้วแล้วก็มีน้ำตาลเกาะในเวลาชิม ชิม Imperial แล้วกัน แต่ที่ผมได้ชิมมาครับสามรสผมรู้สึกว่าผมจะแยกความแตกต่างไม่ออกเลยมันเหมือนกันมาก ดูไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรเลย ยกเว้นรูปร่างครับเดี๋ยวชิมอาร์เซนอลต่อเลย
Okay.
โอเค ตัวของอาร์เซนอลครับแต่รสชาติเข้มข้นกว่าเนื้อร่วนครับส่วนตัว Imperial นะครับก็จะเนื้อแน่นสัมผัสก็เคี้ยวเพลินครับแต่บางคนแบบชอบรสจัดจ้านนะครับผมแนะนำว่าอาร์เซนอลเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับก็คือเคอร์เรนต์กับนอร์เวย์ก็ตัวอาร์เซนอลครับนี่เป็นสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกครับก็คือตัวของ Imperial นะครับจะมีลูกเกดส่วนอาร์เซนอลครับไม่มีลูกเกดเดี๋ยวเรามาลองชิมของ Imperial เลยครับเราประกอบให้เหมือนเดิมครับแล้วก็กิน ค่อนข้างที่จะไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่า ไม่ได้รสชาติของลูกเกดเลยครับเดี๋ยวมาลองชิมของอาร์เซนอลกันเลยครับ ไม่แตกต่างกันเลยผมไม่ได้รสลูกเกดเลยแล้วก็คิดว่าตัวอาร์เซนอลครับอร่อยกว่าด้วยซ้ำมันสรุปจากการที่ผมรีวิวมา มันก็แล้วแต่คนชอบครับแต่ส่วนตัวผมชอบอาร์เซนอลมากกว่าครับ สุดท้ายแล้วยังไงมันก็กลายไปเป็นที่ใส่อุปกรณ์เย็บผ้าดีครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ภูมิใจด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าภูมิใจจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับบ๊ายบาย